ปลาสวายครับ เนี่ยฉ่ำๆเลยครับ
หนังมันนี่เป็นจั่งใดอ้าย ปึดๆบ่
ปึดๆอยู่
อุ้ย เป็นไงพี่เอก เบิ่งครับ อุ้ย หนังมันอย่างมีความหยาบ มีความเป็นหนังปึดๆๆๆอยู่ ห่วย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
ลวกจิ้มปลาสวาย
ลวกจิ้มปลาสวาย
แม่น
ใส่น้ำจิ้มมา อุ้ย บอสตำเอง แม่นบ่
แม่น
ตำเองเทจากขวดบ่อย
เทจากขวด
อ่ะ คลิปนี้ก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจให้พี่น้องที่อยู่ทางชายแดนหน่อยเนาะ แล้วก็ทหารกล้าชาวไทยทุกๆ
นาย
ทุกๆนายหน่อยเนาะ
แม่น
อ่ะ มาครับ มื้อนี้ลวกจิ้มปลาสวายครับ เป็นจั่งใดอ้าย
โอ้ จังเค็งครับ
ยากอยู่บ่
จังเค็งครับ
พี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องเบิ่ง มันยากอยู่นะ แต่เอาใส่เขียงกระดอยยังยากดิ
มา
เออ อยู่บ่ได้แล้วล่ะติ
ลุกกระดก
เออ ลองดู โอ้ แต่ว่าเอาไปหมกกับมันแซ่บเพื่อน
มัน
มาครับ ซัวสิได้กินพี่น้อง ตัวนี้ประมาณเกือบ 4 โลครับ 3 โลครึ่งได้อะครับ เป็นจั่งใด
โอ้ จะได้กิน
เออ
ง่ายหน่อย
เอามาซอยใส่เขียงนี่มันเป็นจั่งใดไอ้
มันบ่เค็ง
มันบ่เค็ง
เออ
ต้องเอามาแขวนจังซี่โอ้
แม่น
ให้พี่น้องได้เบิ่งเพื่ออรรถรสหน่อยเนาะ เอาลองมึงดูครูบากด สุกแล้วบ่ เออ มันสุกง่ายอยู่ที่หน่อยเนาะ
สุกง่ายอยู่
แต่ว่าเส้นหมอกเส้นเมานี่ฮู้นำหมู่บ่ไอ้
จักเมาบ่เมา แซ่บอย่างเดียว
แซ่บอย่างเดียว
เออ
ลองมึงดู อุ้ย เบิ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งดูพี่อ่ะ อุ้ย จังครับ เป็นไง ลองมึงดู บ่ฮอดนาทีเนาะ ประมาณ 10 วิ เป็นไงไอ้
ครับ
เอาสุกดลองมึงดู คีบยากกับมือนั่นแหละ ลองมึงดู อุ้ย เป็นไง ฮ้อนบ่
บ่
มันปึ๊ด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 เลยหน่อยเนาะ
มันพร้อม มันเป็นมันๆเนาะ
เนื้อนี่ฉ่ำเลยครับพี่น้องครับ ไหนครูบา
ครับ โอ้ ว่ามันคาว มันบ่คาวดอกเว้ยเนาะ
คาวเดียวเบิดเลยจังซี่
คาวเดียวเบิดเนี่ย เนี่ย
มันก็แล้วแต่คนน่ะ
ใส่แต่ว่าใส่ตะไคร้เป็นส่วนหมดเลยล่ะ
บ่ ตะไคร้ใบมะกรูดดิ
แม่น
น้ำลวกจิ้ม เอา อุ้ย อุ้ย เป็นไงพี่เอก เบิ่งครับ อุ้ย บ่คาวเลยบ่อย
บ่ บ่
คาวเดียวเบิดเลยมั้งจ้ะ เอา เบิ่งครับ ตะไคร้อยู่นี่ว่ามันเป็นกวาดดิ
ว้าย สวนแล้วพูดน่ะ
เอา เอาบอสลองมึงดูบอส เออ
มา
เป็นไงครูบา
ครับ
นั่นแหละครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้หน่อยเนาะ มันค่ำพร้อมนะ
ประมาณ
ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดเป็นเมนูหยังแบบเค็งๆ อีก ลองคอมเมนต์มาเบิ่งหน่อยเนาะ รับมื้อนี้หาหม่องลงศูนย์ หาหม่องสุดยอดเบิ่งก่อนนะ
ไม่ เดี๋ยวเด้อ
ฮึบ โอ้ สุดยอด คูณสองตัวเนี่ย
คูณสอง
โอ้ย
สุดยอด แบบจะบอกใครกันเลยเดียว
โอ้ เอา ส่งกดบัตรนะ ลองมึงดู
สุดยอด ตัวไผ่มันเดียว
อุ้ย นั่นแหละครับ สำหรับมื้อนี้ถ้าผิดพลาดอิหยังออกไปต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆ ครับ อยากให้เบิ่งด้วยจังใดอ้าย ผ่อนคลายเนาะเพื่อความผ่อนคลายครับ
แม่น
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แบบเค็งๆ สตูดิโอนำ มื้อนี้ขอตัวแล้วบ่อย
แม่น
ขอตัวแล้วครับ